บางแสน มีคนได้ยินเสียงกระซิบจากทะเลจริงเหรอ เรื่องนี้ฟังดูหลอน แต่มีคำอธิบายจากวิทยาศาสตร์อยู่ครับ เรื่องนี้ฟังดูเหมือนตำนาน แต่หลายคนที่เคยมาในคืนที่เงียบสงัด กลับเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆมาจากท้องทะเล ฟังดูน่าขนลุกนิดๆใช่ไหมครับ นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Brontide มันคือเสียงลึกลับที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ อาจมาจากการเคลื่อนไหวใต้เปลือกโลก หรือบางครั้งก็มาจากการปลดปล่อยก๊าซใต้ทะเลลึก ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มีงานวิจัยจากหลายประเทศ รวมถึงข้อมูลจาก National Oceanic and Atmospheric Administration หรือ NOAA ที่ระบุว่าเสียงแบบนี้เกิดขึ้นจริงในหลายพื้นที่ทั่วโลก แม้ว่าเรายังไม่เข้าใจมันทั้งหมด แต่มันก็ช่วยเปิดโลกให้เราเห็นว่า ธรรมชาตินั้นยังเต็มไปด้วยความลึกลับและน่าค้นหา บางทีเสียงที่เราได้ยินในคืนนั้น อาจไม่ใช่แค่เสียงลมหรือคลื่นก็ได้ เรื่องแบบนี้ยังมีอีกเยอะมากครับ ทั้งน่าทึ่งและชวนให้ตั้งคำถามกับโลกใบนี้ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ